ตอนนี้เราอยู่บนเครื่องบินแน่นี่ตอนนี้คือปีกนะครับผม นี่คือปีกจริงๆนะ
อุ๊ย แย่จัง
สวัสดีทุกคน เดี๋ยววันนี้จะไปนครปฐมกันนะ ส่วนจะไปที่ไหน เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ
นี่คือทางเข้าร้านคาเฟ่นะครับ
โอ้โห กระโดดมาแล้วลอยตัวมาอีกแล้วครับผม อยู่ที่จังหวัดนครปฐมถึงแล้ว ใหญ่ที่สุด อลังการที่สุด และ popular ที่สุดในขณะนี้ฮะ ใหญ่มาก เราอยู่ที่เนียกาล่าเอ็นการ์เด้นนั่นเอง เราจะพาไปดูบรรยากาศว่าเป็นยังไง อลังการแค่ไหนไปชมกันเลย แวบอ่าเรากระโดดมาแล้วครับผม นี่เรามาอยู่ที่สถานที่ข้างในแล้วอ่าใหญ่มาก แล้วก็มีแอร์ด้วย เราจะมาให้ดูเมนูกันนะครับผม ว่ามีเมนูอะไรบ้าง อ่า ที่นี่อ่ะจะบอกไว้ก่อนว่าไม่มีเมนูน้ำอย่างเดียวนะ มีเมนูอาหารด้วย นี่ มีกาแฟ มีชา นะ แล้วก็มีพวกสมูทตี้ พวกน้ำผลไม้ใช่ไหมฮะ อาหารด้วย เห็นไหม อ่า มีอาหารด้วยนี่ นี่นี่มีอาหารด้วย อ่า มีทุกอย่างเลยอาหาร มีพาสต้า มีพิซซ่า มีสเต็ก มีนี่เห็นไหมมีทุกอย่างนะครับผม เพราะฉะนั้นอ่ากิมมิคของร้านที่นี่ก็คือ ไม่ใช่แค่น้ำอย่างเดียวฮะ จะมีอาหารด้วย อ่า ข้อแตกต่างจากที่อื่นนะ อันนี้คือมีอาหารด้วยนั่นแหละฮะ ที่ผมสั่งมานี่ล่าสุดเลยนี่ น้ำแตงโมครับผม นี่แตงโม โอ้โห ตื่นเต้นมากเลย ตื่นเต้นมาก โอ้โห นี่ตอนสำคัญแล้วเนี่ย รู้ไหมว่าตื่นเต้นเพราะอะไร เพราะว่าเราจะขึ้นไปบนเครื่องบินแล้ว อ่า อยากจะรู้ว่าข้างบนมันเป็นยังไง งั้นไปชมกันเลยดีกว่าฮะ ไปเลยฮะ มาถึงแล้วนี่เรามาอยู่ข้างบนแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่า แต่ละส่วนน่ะ เป็นยังไงบ้าง อ่า เริ่มจากอันนี้เลยนะครับผม นี่ที่สั่งเมนูครับ เครื่องดื่ม
นี่คือเมนูนะครับ
นะครับผมมาถึงแล้วนี่อยู่เราตอนนี้เราอยู่บนเครื่องบินนั่นเองนี่ตอนนี้คือปีกนะครับผม นี่คือปีกจริงๆนะอ่าเป็นไง นี่คือปีกจริงๆ เรานึกถึงตอนที่เราไปเที่ยวต่างประเทศเลย แต่นี่เราสามารถเหยียบปีกเครื่องบินได้นะฮะที่เมืองไทยนี้ นั่นแหละฮะที่จังหวัดนครปฐมนั่นเองอ่าสุดยอดเลย สิ้นสุดแล้วนะเมื่อกี้ที่ไปขึ้นบนปีกเครื่องบินตรงนั้นเห็นไหมเสียวมากโอ้โหน่ากลัวมากเออแต่รู้สึกวิวดีมาก feel ดีมากเหมือนไปเที่ยวเมืองนอกเลย ตอนเนี้ยผมจะสรุปคร่าวๆนะฮะก็คือสำหรับลูกค้าหรือคุณดูถ้าจะมาที่นี่ลานจอดรถนี่ครับผมกว้างมากลานจอดรถกว้างมาก จอดรถได้เยอะมากเลยเห็นไหมอ่านะฮะแล้วก็ส่วนที่สำหรับใครที่จะกินข้าวเนี่ยฮะจะอยู่ด้านล่างนี้สำหรับคาเฟ่จะอยู่ด้านบนเครื่องดื่มโดยเฉพาะสำหรับวันนี้สิ้นสุดแล้วนะครับผม ฝากกดติดตามกดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย